สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวกำลังคบหาดูใจกัน ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามกันตลอดสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ต้องบอกว่า lucky in game และ lucky in love สุดๆไปเลย ยิ่งนานยิ่งหวานมากๆ และหนุ่มนนกุลก็เป็นคนที่ชัดเจนตลอด ถึงกับออกปากว่าไม่เกินสามปีแต่งแน่นอน และอาจจะเร็วกว่านั้นด้วย ถ้าทุกอย่างพร้อมก็พร้อมลั่นระฆังวิวาห์ทันที เพราะทุกอย่างดูลงตัวแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองครอบครัว ที่ต้อนรับกันและกันด้วยความอบอุ่น และน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอร ก็เข้ากับครอบครัวของนนกุลได้เป็นอย่างดี มีภาพอบอุ่นออกมาให้เห็นจนแฟนคลับยิ้มไปด้วยเลย ล่าสุดจากภาพก่อนหน้านี้ที่น้องปีใหม่ ขึ้นโชว์ความสามารถกับการเล่นดนตรี ซึ่งเครื่องดนตรีที่น้องปีใหม่เลือกเล่นคือฮาร์ปในวงแจ๊ส ที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา จากภาพของการขึ้นโชว์ของน้องปีใหม่ มีภาพเบื้องหลังหวานๆ และน่ารักมากนั่นก็คือแอฟทักษอรและนนกุล รับบทเป็นช่างภาพ เก็บทุกความทรงจำของน้องปีใหม่อย่างตั้งใจ ต้องบอกว่านนกุลดูแลดีมากจริงๆ ใครเห็นก็ต้องยิ้มตาม กับความใส่ใจของนนกุลที่ไม่ใช่แค่รักเพียงแอฟทักษอรเท่านั้น แต่รักและดูแลใส่ใจคนรอบๆตัวของสาวแอฟทักษอรทุกคนเลยก็ว่าได้ งานนี้แฟนคลับต่างก็ยกตำแหน่งให้เป็นแฟนดีเด่นไปเลยค่ะ